Z T V.
ตอนนี้เออยู่ที่ Mom's Veggie Cafe ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารที่สมชื่อค่ะ เพราะว่าคุณแม่เจ้าของร้านลงครัวทำเองทุกเมนูนะคะ และที่สำคัญวัตถุดิบยังเป็นวัตถุดิบที่คัดสรรแล้วนะคะ พวกผักต่างๆ ก็จะเป็นผักออร์แกนิกอินทรีย์ แล้วอาหารที่เขาเสิร์ฟก็จะเป็นอาหารไทยประเภทอาหารไทยจานเดียว แล้วก็เป็นพวกสลัดต่างๆ การันตีความอร่อยได้แน่นอน และที่สำคัญบรรยากาศร้านค่ะคุณผู้ชมร่มรื่นมากๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาชิมกันอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูอาหารคาว ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับประทานกันอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ อันนี้สูตรน้ำเงี้ยวเป็นพริกแกงโฮมเมดนะคะ คุณผู้ชมคะกระดูกเนี่ยรู้เลยว่าตุ๋นนานมากเพราะมันเปื่อยเลยค่ะคุณผู้ชมพอกัดเข้าไปปุ๊บมันละลายในปากเลยค่ะก็รู้เลยว่าเคี่ยวนานแล้วรสชาติพริกแกงหอมค่ะคือด้วยความที่พริกแกงตำเองนะคะก็จะมีรสที่พิเศษแล้วก็หอมมากๆพอทานเข้าไปแล้วนะคะคุณผู้ชมมันแบบอร่อยมากๆมาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะที่นี่นะคะนอกจากจะมีเสิร์ฟเป็นอาหารคาวอร่อยๆแล้วยังมีเมนูเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่หลากหลายเมนูนะคะวันนี้เอเลือกมานี่ค่ะอย่างแรกนะคะหน้าตาน่ารักมากๆเป็นบราวนี่ sweet set ค่ะ ไอศครีมอร่อยฉ่ำนะคะแล้วบราวนี่คือแบบ เนื้อดีมากค่ะคุณผู้ชมแบบเนียนนุ่มแบบพอทานเข้าไปแล้วมันแบบกลมกล่อมแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะคะหวานกำลังดีและเนื้อแบบละเอียดมากๆห้ามพลาดเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมาเป็นเค้กส้มค่ะหน้าตาน่ารักมากๆมาลองชิมเลยค่ะ เนื้อดีแล้วก็มีความเปรี้ยวนำหวานตามเป็นเมนูของหวานที่คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ชอบทานหวานมากเกินไปลงตัวมากๆค่ะอย่างต่อมาเป็นเค้กลิ้นจี่ค่ะสีสันก็สวยงามไม่แพ้เค้กส้มเลยนะคะ อันนี้จะหวานกว่าเค้กส้มนิดนึงนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มนะคะวันนี้เอเลือกมาเป็น Blue Curacao Yuzu Soda ค่ะ เปรี้ยวซ่าชื่นใจเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารอร่อยๆพิถีพิถันทุกเมนูบรรยากาศร้านที่ร่มรื่นแบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่นะคะ Mom's Veggie Cafe การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะคุณผู้ชมสามารถเปิด Google Map นะคะเพราะว่าร้านอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรชัยพฤกษ์หาไม่ยากเลยล่ะค่ะและช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่ค่ะ